ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 ของคุณแม่ไลนะคะ คุณแม่ไลเพิ่นให้ไว้คลิปแรก เพิ่นฝันดี เพิ่นซื้อเลขไว้ เพิ่นฝันดี คลิปโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นก็ว่าฝันดีอีกพี่น้อง เพิ่นซื้อตัวนี้สองตัวไว้แล้ว เพิ่นก็ฝันว่าไปขัวหอยได้บักหลายพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไล สวัสดีค่ะ มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> เลยได้สวัสดีมือเดียวเนาะค่ะ อันแม่ไลได้เสี่ยงเลขอีกบ่คะ
เสี่ยง
บัดนี้มาเอาโค้งสุดท้ายที่ซื้อไว้นะ มั่นใจบ่ตัวนั้น
มั่นใจ แม่ มั่นใจ
ซื้อไว้แต่ต้นงวดแล้วก็คือสิได้เต็มอยู่ดอกเนาะ บัดนี้แม่ได้เสี่ยง แม่ฝันว่าจั่งใดบ่ หรือจั่งใดคะ โค้งสุดท้ายนี่
53 35 กับ เอ้า อัน 50 ทีเดียวนี่
โดนนี่ติ
เออ ตัวนี้ก็มาฝันอีกเมื่อคืนนี้ ฝัน งวดนั้นก็ฝันดีแล้วเนาะ อัน 29 นั่น
จ้า
มาฝันอัน 35 นี่ ซื้อ 35 ฝันว่าไปขัวหอย ได้หลายหลายบ่
มาซื้อ 35
35 กับอัน 50 เอา 50 กับ 35
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
35 กับ 50
50 ฝันว่าไปขัวหอย ป๊าด เดี๋ยว
แต่ว่าตัวที่ซื้อก่อนนี่ก็บ่ต้องถิ่มแม่นบ่แม่
บ่แล้ว บ่ต้องถิ่ม มักอยู่อัน 29 อะ
มัก 29 แม่นบ่
มัก 29 แฮงอยู่
เออ
แต่ว่าอันนี้มาฝันนั่นเมื่อคืน ยังว่าซื้อเมื่อวานนี่ บัดมาฝันว่าไปขัวหอย ป๊าด หมู่ก็ไปนำกัน บ่เอาเด้ ขัวให้ยายหมด
เอา หมู่น่ะ
เออ บ่เอา
เอา
หมู่อันไปวัดนำกัน บัดว่า
โอ้ย บ่แม่นสิยายสิได้ผู้เดียว
ยังว่า เอาอันข่อยขัวซอยเจ้าเด้ ข่อยให้เจ้า ให้ว่ายายนี่ อันหมู่นั่นขัวอยู่ แต่ว่าบ่ได้หลายก็ยาย ยายนี่ว่าขัวบัดใดนี่บ่ถืกหอยเป็นบาทนี่ ป๊าด เคลียร์เอา เคลียร์เอาเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่เนาะ
จ้า
งาม งาม
แม่ แม่
มานี่แม่ใหญ่หนึ่งเลยมาว่า ป๊าด
เลขเข้าแล้ว
มึงคือยังขัวได้หลายคักแท้ว่าซั่น
ค่ะ
อันขัวได้หลายแล้วบ่แม่ใหญ่เอาบ่ บ่ กูบ่เอาว่าซั่น ไปขัวอยู่นาแม่ใหญ่บ้าน จ้า คำโอเนี่ย อยู่แคมต่างแซงเก่านี่
บ่มีผู้เอานำ
บ่มีผู้เอานำ มีแต่ขัวซอย
เอา
จังหวะ มันเป็นจังไดจังซั่น
เลขสิเข้าแล้วบ่ เลขตาให้ตางวดก่อนหรืองวดใดเนาะสิเข้า เอา บ่แม่นงวดก่อน ให้ตาต่องวดแหม หรือแม่นตัวนั้น หรือแม่ซื้อใหม่นี่
โอ้ย มันก็สิบ่แม่นตัวนี้ก็สิตัวนี้ตัวซื้อใหม่
อันนี้แม่ได้เสี่ยงบ่ค่ะ 35 กับ 50
เออ เสี่ยงหยังวะ ใส่หัวบ่อนอนไว้
ความที่ฝันดีนี่คือเสี่ยงตัวนี้
เออ เสี่ยงอันเอาตัวนี้แหละ
35
ถึงตัวเก่านำกัน กีบใส่กัน อ๋อ มันก็สิแม่นอันเดียวกันนี่ตัว หรือจังใดแหละ
จ้า
ก็มักตัวใดก็เอาตัว
จ้า หรือมันจะแม่นตัวอันที่ให้ต่องวด แต่ว่าเฮาก็บ่ถิ่ม
อันเพราะว่าอันนี้ไปเอาอยู่วัดนี่
เอาติ
ไปเอาอยู่ต้นจันทน์ ที่แม่ เขาว่าคิวๆ นั่นล่ะ
โอ้ ที่ว่าต้นจันทน์เหรอ ต้นอีหยัง
ต้นจันทน์ ต้นจันทน์
นี่ไปเอามาแล้ว
มันเป็น 35 กับ 50 นี่
เห็น ก็เลย เห็นด้วยตาเลย
ยายไปเอานะ ยายก็เลยไปเอาสามคน
ค่ะ
ไปก็เลยอัน
เว้าให้เพิ่น
เห็นว่า ฟังแหน่ 50 ก็เลยว่า 35 ก็เขียนกลับเอาตัวผู้ซื้อ
เห็นสองตัวนี้
เห็นสองตัว
คนอื่นเห็นคือกันกับแม่บ่
บ่ ผู้อื่นเห็น 95 59 ก็มี
เอาติ โอ้
ที่อันที่ยายเห็นนี่ กับหลานสองคนมันเคยซื้อถืกมาแล้ว
ผู้หลานผู้นั้นเคยไปเอา
บ้านน้อยปะกุงนั่นมันไปถืกสองงวดมันถืกหลาย มันก็เลยเอาผ้าเจ็ดสีไปให้เพิ่น มัดให้เพิ่น
เห็นคือกันกับยาย
เออ เห็นคือกัน
แล้วหลวงตาหลวงพ่อนั่นบ่บอกบ่คะ
หลวงอันพ่อเพิ่นก็ซื้อตัวเดียวกัน ติ เพิ่นก็ถ่ายคลิปนำกัน
โอ้ เพิ่นถ่ายคลิปบ่คะ
เพิ่นนั่นเอาอันโทรศัพท์บอกเพิ่นนั่นล่ะถ่ายน่ะ
อ๋อ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่ง
เพิ่นว่า เอ้า บัดผมคือเห็นห้าตัวเดียว เพิ่นเลยถ่ายเอา ได้เห็นห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียวก็เอาศูนย์ใส่ตัวซั่นดอก
ค่ะ เลข 35 นี่เลขแม่บอก แต่ก่อน แต่ก่อนตาย แต่งวดก่อนๆ นี่ มันบ่ออก หรือมันจะมาออกงวดนี้
มันสิมาออก ตอนนี้ก็เป็นได้ดี
แม่เคยบอกตาช่วงก่อนงวดวังหันไปพุ้นละ ก่อนเพิ่นสิตาย เพิ่นได้บอกอยู่ 35 แต่มันบ่ออกงวดนะ
อัน ลงอัน 350 นำบ่
โอ้ เลขสามตัวบ่แม่
สามตัว เออ
แต่ว่าแม่เห็นนี่เป็นสามตัวบ่
เออ เป็นลางๆ
เด้
เป็นลาง
ๆ หรือจะเป็น 30 ให้เพิ่นตัดเล่นเอา
บัดนี้มื้อก่อนเพิ่นฝันว่าจั่งซี้ดิ
ค่ะ
ฝันว่าหลานชายนั่นว่าเขาอันเอาแม่ญิงเฮือนนี่แหละไปนอนนำ นอนนำบัดเอามือไปบายหีเขาจั่งซี้
เอา
มันก็ได้ศูนย์ มันจะเป็น 450 ติ
มันจะเป็น 54 แล้วแม่
กับ 54 ดิ ผู้ชายก็นำห้าเนาะ
54 64 ก็ได้
ยังว่า อันว่าอีนั่นไปนอนอยู่บัดยังจื่อได้ก็เท่านี้แล้วว่า เป็นเอามือไปบายหีเขาเลยศูนย์ เอาเจ้าเขาเอาบอก
มือก็ห้านิ้ว
มือก็ห้า อีนั่นก็นำสี่ดิ หีก็สี่ดิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หีห้าหีหกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ยังว่า ตีเบิ่งดูผู้
นี่คือความฝันเนาะ
ความฝัน
ห่วย หนูก็ตี 54 หั่นแหละ
ยังว่า 54
54 64 หั่นแหละแม่
ยังว่า
สิตีคือกันกับหนูบ่
ก็จะคือกันแล้วบ่ ผู้ชายนำห้า แม่ญิงนำสี่ เอาลงบ่ เอาลงเบิ่งบ่
มันก็เป็น
ฝันคัก
เท่านี้ หรือสิว่า 44
ฝันคัก บ่ มันบ่เป็นดอก 44 บักผู้ชายมันก็เป็นบ่าวใหญ่เลยเนาะ มันเอามือไปงุ้มจังซี่แน่
เนาะ มันก็เป็นมือ
มันเป็น 54 ก็เป็นได้ดี 56 อัน 46 ก็ อัน 46 ก็เป็นได้ดี
อันนี้เป็นหลานชายของคุณอันแม่ไลแม่นบ่
แม่น แม่น หลานชาย
มันลาวฝันบ่หรือจังใด
อันลาวฝัน แม่ลาวฝัน
อ๋อ เคยเข้าอยู่แม่นบ่
โอ้ย คะ เพิ่นฝันคิวอีนายนี่
ติ แม่เพิ่นฝัน
น้องสาว ผู้จ้อยๆ นั่นล่ะ ผู้จ้อยๆ นั่งเพิ่นเมือแล้วล่ะ
คุณยายน่ะ เพิ่นบ่ให้ความฝันเนาะ โอ้ย
เพิ่นนั่นอยากอายเว้า
ติ เพิ่นว่า เดี๋ยวยามนั้นเพิ่น คันมาเอาดูๆ เห็นแม่เว้าดูๆ เพิ่นก็สิกล้าอยู่ดอก
เออ ก็สิบอกเพิ่นอยู่ดอก คันเห็นเพิ่น
แล้วบัดนี้เลขลูกชายของแม่เด้
เลขลูกชาย
ฝันบ่
บ่ บ่ทันได้ว่าจังใด เพิ่นไปไถนารับจ้าง
ติ
มื้อนี้ มื้อวาน สอง สาม สี่มื้อนี่เพิ่นบ่ได้อยู่
เพิ่นเมื่อย เออ เพิ่นเลยบ่ได้ฝันบ่
เพิ่นไปผัน อัน เพิ่นก็บ่ผันตัว เพิ่นเมื่อย ไปไถนาล้นมื้อล้นเว็นเนาะ
ติ เฮามื้ออื่นเนาะจังสิฝัน เฮามื้อแลงเนาะจังสิฝันเนาะ
<laughs> เฮ็ดจังใด มื้อแลงก็เป็นได้
เฮ็ดจังใดจังสิได้เนาะ ทีนี้เนาะ จังใดสิได้ความฝันเพิ่นเนาะ
คันได้ก็สิโทรไปตัว
แม่จื่อเบอร์โทรได้บ่
จื่อได้ก็เก็บไว้
เขียนไว้อยู่แม่นบ่
เก็บไว้
เบอร์โทรของหนู โทรไปบอกแหน่เด้อ คันเพิ่นได้ เพราะว่าเพิ่นฝันคิวแหม งวดบางหันก็ 88 เนาะ
เพิ่นฝันคิวคักอยู่ดีหว่า
เออ ก็
นี่ตัวนี้ก็คืออยู่นี่สองตัวนี้
แม่น จังว่า คันว่า อัน งุ่มหีงุ่มหยังเนาะ เว้ากะความฝันเนาะ
เออ เอาความฝัน
ความฝันนี่ก็คือสอนความฝัน
สอนความฝัน
บ่แม่นว่าลามก มันเฮาฝัน
แล้วเฮาฝันความฝันเนาะ
ก็เลยตี 54 64 หรือว่าสิมีผู้ใดตีจังใดอีกบ่
ก็มันเพิ่นก็ว่าเพิ่นศูนย์นี่เพิ่นก็เลยตี อัน
เออ
50
มันก็มีแล้วล่ะ
ก็เลยอันแม่ป้าคือโทรกันกับของเจ้าพุ่นนะ
เออ มันเลยเข้ากัน
เออ มันเข้ากันกับของเจ้า มันว่าซี่เนาะ
จ้ะ มันเลยเข้ากันที่ 50 แหละ
มันก็
คันสิตีเป็นศูนย์ก็เด้
ลาวว่าลาวศูนย์บักคักเด้ ลาวก็เลยสิตี 50 ตัว
จ้ะ แม่ก็ฝันดี แล้วก็ทวนความฝันต่องวดให้ฟังอีกแหน่แม่ เพื่อเพิ่นมั่นใจ อันตะต่องวดนั่นแม่ซื้ออัน 92 กับ 14 ไว้แม่นบ่ ตะต่องวดเนาะ
ต่องวดแล้วบ่
เออ แต่บ่แม่นต่องวด ต้นงวด แต่อันให้คลิปก่อน
เออแต่เฮามาเอาคลิปก่อน
เออ คลิปก่อนนั่น แม่นั่นฝันว่า เขาเอาข้าวมาให้แม่นบ่
เออ เขาเอาข้าวมาให้
เออ ว่าสิ นั่นล่ะ
อันลูกชายว่าจะไปขายข้าว มานี่ก็เลยว่า ป๊าด จะไปขายข้าวจังใด ข้าวอยู่ปากประตูเฮา เป็นสีบกๆ บัดนี้เขาเลยมาเทใส่เต็มเล้านี่ล่ะ
เออ นั่นล่ะ หนูนี่ติดใจอันนั้น
เออ
หนูมักอันนั้น
เออ ยังว่า อันมาเทไว้
หนูมักอันใด
เทไว้เล้า
นั่นล่ะ
เต็มเล้าคือเก่า
นั่นล่ะ หนูว่าเลขมัน เอ้ย สิเข้าแล้ว
มันสิเข้าเด้อติ คันแม่นผีหัวหลอดบ่กอมนั่น
เออ ก็เลยอยากให้สร้างความมั่นใจให้เอฟซีอีกนะ
มักเว้น
ทวนความจำอีกนะ
ทวนความจำ
เอา บาดนี้แม่มักตัวใดคะบาดนี้ จะให้เน้นตัวใดคะงวดนี้
ก็สิเน้นอันนี้กับอันนี้ตัว อันเจ้าว่า 45 ก็สิ 45 ตี 45 นั่นตีซื่อเนาะ อันเน้นก็เน้นตัวนี้แหละ 35 มักคักกว่าหมู่อะ
มักคัก คือเอาแม่มักนั่นล่ะ เน้น 35 เนาะ
35 กับ 50
เน้นสองหาง
50 นี่ก็มั่นใจอยู่
จ้ะ
อันซุมนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิมักแล้วว่า
ค่ะ ก็คือ
ก็สิว่าซั่นน่ะ ซื้อเลข 35 มันฝันดีคัก
เออ อ๋อ พี่น้อง
กับ 50
เพิ่นฝันดี ฝันว่าจังใดอีกก่อนล่ะ
ฝันว่าอันเขาหุ้มอันนั้นแล้วบ่
บ่ อัน 35 นี่แหม แม่ซื้อ 35 แล้ว 50 แล้วนี่
โอ้ ฝันว่าไปขัวหอย
ไปขัวหอย ได้หอยหลาย
ได้หอยหลาย
เออ
มันนี่อันหมู่ อันหมู่ผัดลกต้นในผักนั่น
จ้ะ
มากองจึมกึมไว้ป๊าด ในผักจะมาเหลืองงามกระโดกกระเดียดเหลือง เออ เออ ว่าซั่น ก็เลยอันยายผู้อันลกผักกันผัดขัวหอยมาให้นี่บัดนี้ เอาแม่ยูเจ้าบ่เอาติ บ่ บ่ ข้อยสิขัวให้เจ้า ว่าซั่น
จ้ะ
เอาเจ้าบ่เอาจักโตติ บ่ เพิ่นบ่เคยซื้อเลขเนาะ เพิ่นก็บ่เคยเอา
เพิ่นก็เลยบ่ได้
เพิ่นก็เลยบ่ได้
โอ้
มื้อเช้านี้ได้ไว้ใจประกันพังอยู่วัด
อ๋อ
ไปวัด
จ้ะ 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 อ้าว บัดนี้ อ้าว ก็ขอสรุปเด้อค่ะ บัดนี้ คุณแม่เพิ่นก็สอนเทิงความฝันให้ตาคลิปก่อนแล้ว แล้วก็มาคลิปนี้ เพิ่นก็ฝันดีอีกพี่น้อง เพิ่นซื้อเลข 35 50 ไว้พี่น้อง เพิ่นไปเอากับมือเพิ่นเองอยู่ต้นจันทน์ว่าซั่น ในวัดที่เคยเข้า แทบ
มันเข้าสองงวดแล้ว
โอ้ เข้าสองงวดบ่จ้ะ มันเข้ามาแล้วสองงวด
งวดนี้คันสิบ่คิวก็สิเป็นนำเพิ่นนั่น สวดสมาธิมื้ออันนั่นตัว มื้อเพ็งนั่น
ห่วย คันแม่ฝันดีอยู่มันสิบ่คิวอยู่บ่เนาะ อ้าว กะนี่เด้อค่ะพี่น้อง
ผู้บอกอันผู้หลานมาชวนก็ว่าอันนี่แหละ อันให้ไปเอา อย่าไปเอาทางเหนือเด้อ เอาทางตะวันออก ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้เพิ่นบอกไปเอาเลขนั่น
และก็มีความฝันของคุณยายคนหนึ่งที่มาเล่นนำเนาะค่ะเนาะ
มาเล่นนำ
ฝันว่าลูกชาย
ลูกชายเพิ่นเอามือไป
เอามือไปงุมหี เพิ่นเคยฝัน
ว่าอันผู้ชายอัน
ฝันคิ้ว
แม่ญิงอันไปนอนให้หงายอยู่ ให้ลูกเพิ่นนี่เอาเงินไปเอามือไปงุม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยศูนย์
ก็เลยตี
54 เลขบ้านนั่นก็ 50 64 นี่ เลขบ้านนั่นก็ 50
โอ้ เพิ่นเลยศูนย์
เพิ่นเลยศูนย์
เลขบ้านเพิ่นก็ 50 เพิ่นก็เลย
ออกดีอยู่ที่เลขบ้านเพิ่นก็ได้
โอ้ เอาพี่น้อง มันเข้ากันเลย กับตัวเน้นของคุณยายนะคะ เอา เข้ากันกับคุณยายไปเอาอยู่ต้นจันทน์คือ 50 05 กลับเอาเด้อพี่น้อง
กับเพิ่นเอาพระให้มานั่นก็ 50
ติ
ก้นพระนั่น
เอาพี่น้อง เอา
มือเดียวกันนี่นี่
ติ โอ้ เอาพี่น้อง ขอให้โชคให้หมานกับแม่ไลเด้อค่ะ ในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 โค้งสุดท้ายของแม่ไลนะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็โชคโชคหมานหมานในมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอ
ปังๆ มื้ออื่นนี่ล่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ